นั่งเรือชมวิวธรรมชาติลัดเลาะคลองมาเรื่อยๆ ลุงอู๋ก็พาอ๋องมาสัมผัสกับอีกหนึ่งอาชีพดั้งเดิมของชุมชนแห่งนี้ นั่นก็คือการทำสวนผลไม้ครับ
คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อกับ Asean Is Am Are นะฮะในช่วงนี้อาเซียนแลนด์มาร์คนั่นเองนะครับซึ่งที่นี่นะครับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ที่สร้างรายได้ด้วยนะครับนั่นคือสวนผลไม้นั่นเองนะครับและไฮไลท์ที่สำคัญของสวนผลไม้แห่งนี้นั่นคือรถอีแตนนั่นเองครับนี่ ที่นี่ฮะเขาจะมีรถอีแตนครับคอยบริการเราเนี่ยนะฮะขับเข้าไปเลยเราก็นั่งไปนะครับใครขับได้ขับใครขับไม่ได้นั่งนะฮะแล้วก็ไป เก็บผลไม้ชิมเก็บผลไม้ทานแบบนี้ได้เลยนะครับก็เรียกว่าได้รับความอร่อยแบบสดใหม่จากสวนเลยจริงๆนะครับอ่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
การทำสวนผลไม้ของชุมชนคลองมหาสวัสดิ์มักทำควบคู่ไปกับการทำนา ซึ่งผลไม้หลักที่ขึ้นชื่อของที่นี่คือส้มโอครับ แต่เมื่อเกิดวิกฤตการณ์อุทกภัยในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้ไรนาและสวนผลไม้ของชาวบ้านเสียหายเป็นจำนวนมากเลยครับ แต่กระนั้นก็ยังคงมีผลไม้ที่เหลือรอดอีกจำนวนมาก ให้ชาวบ้านได้เก็บเอามาทำเป็นผลไม้แปรรูปรสชาติดี เช่นเดียวกันกับนาข้าวที่แม้ยังมีร่องรอยความบอบช้ำ แต่ก็ยังทำหน้าที่อุ้มชูความอิ่มท้องของผู้คนที่นี่ได้เป็นอย่างดีครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยเรามีหนึ่งสาวสวยนะครับที่จะคอยพาเราเนี่ยนะฮะไปลุยสวนผลไม้กันนะครับขอต้อนรับป้าแจ๋วด้วยสวัสดีครับป้าแจ๋วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าแจ๋วครับสวนแห่งนี้เนี่ยพื้นที่กี่ไร่ครับ
ทั้งหมดสี่สิบแล้วก็นาข้าวสี่สิบทั้งหมดแปดสิบไร่
สวนผลไม้สี่สิบนาข้าวสี่สิบนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเราต้องมีรถอีแตนคันนี้นะครับเพราะถ้าเกิดเดินเนี่ยเราอาจจะเท้าเปิดเท้าเปิงได้นะครับคุณผู้ชมครับในนี้ครับสวนผลไม้ปลูกอะไรบ้างครับ
อ่าก็จะปลูกส้มโอตอนนี้ส้มโอเนี่ยเพิ่งปลูกไปเพื่อได้สองปีฝ่า
ครับ ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะน้ำท่วมเนาะเมื่อปีห้าสี่ค่ะ
อ๋อตอนตอนห้าสี่น้ำท่วมอุ้ยเอออยากรู้ว่าตอนน้ำท่วมอ่ะตรงนี้เป็นยังไงครับ
จ้ะ ก็หมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลยใช่ค่ะ
จมหมดเลย สูงไหมพี่
ก็ถ้าที่นั่งที่โต๊ะก็คือมิดหัว
ฮะ
มิดศีรษะค่ะ
สองเมตรได้เนาะ
โอ้ยฝ่า
หรอ
ถ้าเป็นในในนับตามในของก็คือประมาณสามเมตรกว่า
หุยนะฮะหลังจากที่น้ำท่วมเสร็จไปเราก็มีการฟื้นฟูที่แห่งนี้ก็มีการเริ่มที่จะลงเรื่องของพันธุ์ใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับก็มีส้มโอ
จ้ะ ห้า ผลไม้ ใช่ ค่ะขนุนมะม่วงก็เหมือนเดิมที่จะปลูกไป
นะครับ ส้มโอขนุนมะม่วง
มะปรางหวานกระท้อนหวานอะไรพวกนี้ค่ะ
มะปรางหวานกระท้อนหวานแต่ผลไม้ที่เป็นไฮไลท์ของสวนแห่งนี้เลยคืออะไรครับ
จ้ะ ส้มโอ
ส้มโอได้กินไหมวันนี้ได้ชิมไหม
เราสามารถที่ว่า ก็คือต้องอีกสองปีฝ่า เพราะเพราะหลังน้ำท่วมไปแล้วก็คือปลูก
ครับ
ปลูกไปแล้วสองปีฝ่าก็คือส้มโอเนี่ยห้าปีถึงได้ผลผลิต
อ๋อ มันต้องรอให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ออกลูก
ใช่
แล้วระยะเวลาการออกลูกมานานไหมครับ
ก็เก้าเดือนเหมือนเหมือน
เก้าเดือนแต่บางทีมันอาจจะยังไม่อร่อยเต็มที่
ก็คือได้ได้เลย แต่ว่าขอเวลาการที่เติบเจริญเติบโตต้องลงดินไปเนี่ย
ครับ
ห้าปี
ห้าปี
ถึงออกลูก
ถึงออกจริงเหรอ
พอออกดอกเสร็จก็เริ่มจะออกดอกไปก็เก้าเดือน
อ๋อ โอเค โอเค
จ้า
นะฮะ งานวันนี้อดกินส้มโอ
ก็จะทำมีทานกล้วยมะละกอที่ได้ผลผลิตก่อนไง
อ๋อโอเค
นั้นถ้ารอส้มโออย่างเดียวแย่เลยอ่าใช่
อ๋อ ดังนั้นเนี่ยไฮไลท์คือส้มโอแต่นอกจากปลูกส้มโอแล้วที่นี่เนี่ยนะครับ
จ้า
มันก็จะมีพื้นที่เยอะมาก
ใช่
ก็จะปลูกผลไม้อื่นๆไปด้วย
เยอะเยอะ
เพื่อให้ตลอดทั้งปีเนี่ยมีรายได้ด้วยแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่สามารถเข้ามาสัมผัสกับชีวิตที่เรียกว่าเป็นชีวิตเกษตรกรรม
ค่ะ
จริงๆเนาะ
ใช่แล้วแต่เป็นสวนตัวอย่างของพุทธมณฑลด้วย
เป็นส่วนตัวอย่างของพุทธมณฑลด้วย
ที่ที่ไม่ใช้สารเคมี
โอดีอ่ะ
ค่ะ นะคะนาข้าว
อ๋อนี่นาข้าวอยู่ แล้วตอนนี้ลงปลูกป่ะครับ
ก็เดี๋ยวเกียมแล้วตีเทือกแล้วไง
อ๋อตีเชือกแล้ว
เดี๋ยวสองวันก็จะหว่านข้าว
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะนี่คือตีเชือกแล้วเนาะ
เพิ่งเกี่ยวไป จ้ะ
อันนี้ยาวไปก็คือเป็นดงกล้วยเนาะมีกี่มีกี่พันบ้างครับ
ใช่แล้วก็ปลูกข้าว ที่นี่จะปลูกกล้วยน้ำว้าอย่างเดียว
กล้วยเอาไว้อย่างเดียว
แต่ในในสวนนั่นจะเป็นกล้วยหอมเพราะกล้วยหอมนี่ต้องใช้ไม้ค้ำ
เออ
ไม้ค้ำไม่ได้กิน
ครับ
อ่ะดูแต่เครือยาวมากเลยสิบสองหวี
ใช่ ยาวมากใหญ่มาก
อ่าต้องผูกไว้เลยเห็นไหมผูกเชือกไว้หน่อยนะ
ไม่งั้นไม่งั้นโค่นเนาะ
มันหนัก มันหนัก
เพราะมันล้มลุกเนาะกล้วยเนาะ
ใช่ใช่สิบสองหวีเลยอ่ะแล้วอันนี้ก็เป็นผลผลิตที่เราก็ขายขายได้ได้ตลอดเวลา
ครับ ก็ถ้าสมมติว่าขายสดไม่ได้
ค่ะ
มันสุกเกินไปก็เอาไปแปรรูป
เป็นเป็นกล้วยตาก
เป็นกล้วยตากไปแทน
แล้วก็กล้วยกล้วยทอด
ครับ
กล้วยฉาบอะค่ะเขาเรียกกล้วยฉาบ ก็ที่นี่ก็ได้ได้หมดทุกอย่าง
ครับ
แต่ได้คือได้ผลผลิตได้เร็วไงครับ
อือฮึ
เพราะอันนี้ปลูกแค่เก้าเดือนก็ได้แล้วกล้วย
อืม
แล้วก็มะละกอก็หกเดือน
มะละกออยู่ตรงไหนอะครับป้ามีป้า
มะละกออยู่ข้างในเมื่อกี้ผ่านมามองไม่มองใช่ไหมแต่เขาคือไม่ได้ปลูกไว้เป็นอาชีพที่ยึดยึด
เออ
เรายึดคือว่าส้มโอแล้วก็กล้วย
ครับ เออ
มะม่วงอะไรเงี้ยกระท้อนแต่ไอ้มะละกอเนี่ยปลูกไว้แซมๆคือว่าก็เป็นรายได้ที่ได้ได้เร็วที่สุด
ก็อาศัยแบบอ่ะอ่ะมาก็ขายขำๆอย่างงี้
เร็วที่สุด อ่า ขำๆหกเดือนก็ได้แล้ว
แต่คำ แต่ขำๆนี้ก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะ
ก็ได้ <laughs> ก็ก็คือไม่ได้ว่าแย่ๆก็คือเป็นเหมือนข้าวกับข้าวได้ไหมฮะต่อวัน
อ่า เอาค่ากับข้าว ขอมากินข้าวด้วยนะวันหลัง
ได
โอ้เค
ได้เมื่อวานมาเร็วก็ได้สิเมื่อวานนี้จัดคนเลี้ยงคนเยอะ
ให้มาให้มาให้มา อ๋อเหรอฮะ
เมื่อวานหกสิบคนโอ้กับข้าวอร่อยออก เนี่ยเขาทำคนเดียวนะคะ ทั้งสวนทั้งนาใช่
จริงเหรอฮะ แปดสิบไร่เนี่ยเหรอ
ใช่
หุยเก่งมากเลยครับ
ไม่ใช่แปดสิบไร่อย่างเดียวนะดังนั้นมีที่ตรงทองโยงอีกสี่สิบไร่ทำนาอีก
หุย ทำไหวได้ไงอะคุณพี่
เคยเห็นว่าคนเหล็กอ่ะ
คนเหล็กใช่ไหม
เออใช่ใช่
แต่ดูจากท่าเหวี่ยงรถเมื่อกี้ก็น่าจะคนเหล็กอยู่ครับคุณผู้ชม
<laughs> คือรถคันนี้ขับได้คนเดียวนะเอาเราพูดเรื่องจริงเพราะลูกน้องเขาขับไม่ได้เขาเคยไปเจอหนแล้วเขาไม่ขับอีกเลยแต่ดีว่าคนไม่ไปลงน้ำลงอะไร
ครับ ทำไมอะฮะ อื
มันใช้กำลังมาก
ม ใช่ ดังนั้นเนี่ย
จะลองไหม จะลองไหม
ไม่ลองครับพี่เดี๋ยวดั้งหักครับพี่ทำมาแพงครับตรงนี้
<laughs> ทำมาไม่
ล้อเล่น แต่บอกเลยนะครับถ้าเกิดมาชุมชนคลองมหาสวัสดิ์แห่งนี้นะครับนอกจากเอ่อนาบัวเนาะนอกจากกล้วยไม้แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะต้องมาสัมผัสเพราะว่ายอมรับจริงๆว่าไม่เคยได้นั่งรถอีแตนแบบนี้
<laughs> ค่ะนาบัว นะ
แล้วก็ไม่เคยได้มาเหวี่ยงตัวรถแบบเมื่อกี้เหมือนกันยังกับโตเกียวดริฟต์ฉันพูดเลยคลองมหาสวัสดิ์ดริฟต์นะจ๊ะที่เนี่ย เอาละครับและนี่คืออีกหนึ่งประสบการณ์นะฮะที่อ๋องไม่เคยสัมผัสเลยนะครับกับการนั่งรถอีแตนนั่นเองซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของการมาที่สวนผลไม้ในชุมชนคลองสวัสดิ์แห่งนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดใครอยากจะลองมาสัมผัสประสบการณ์โอ้โหเรียกว่ามันมากเลยนะยังกับอีแตนดริฟต์อย่างนี้นะมาเลยนะครับที่นี่นะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณป้าแจ๋วด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อกับ
ค่ะ
Asean Is Am Are นะฮะหลังจากที่อ๋องได้พาไปดูวิถีชีวิตตั้งแต่สมัยโบราณดั้งเดิมมานะครับของชุมชนคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยนะตอนนี้ครับอ๋องจะพามารู้จักอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เป็นอาชีพใหม่แล้วก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนแห่งนี้ในปัจจุบันนะครับนั่นคือการทำผลิตภัณฑ์โอท็อปครับข้าวตังนั่นเองฮะจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอ๋องพาไปดูครับ
นอกจากอาชีพเกษตรกรรมอย่างการทำนา ทำสวน ทำไร่ ที่ชาวบ้านที่นี่ยังคงยึดถือปฏิบัติเป็นอาชีพตกทอดกันมา กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรคลองมหาสวัสดิ์ยังร่วมกันหารายได้เพิ่มเติมจากสิ่งที่มีอยู่ นั่นก็คือการแปรรูปผลผลิตการเกษตร อย่างการทำขนมข้าวตัง ซึ่งวิธีการทำก็แสนง่ายครับ เพียงแค่นำข้าวหอมมะลิ หรือข้าวกล้องที่หุงแล้ว มาอัดเป็นแผ่น แล้วนำไปตากแดด โดยต้องตากสองแดดหรือสองวันนั่นเองครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ข้าวตังแห้ง ซึ่งข้าวตังแห้งนี้เราสามารถเก็บไว้นานแค่ไหนก็ได้ อยากทานเมื่อไหร่ก็เพียงแค่นำมาทอดให้กรอบ แล้วทานกับเครื่องเคียงต่างๆนั่นเองแหละครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราก็ได้เรียนรู้นะฮะวิถีชีวิตอาชีพเกษตรกรรมนะครับของชุมชนคลองมหาสวัสดิ์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เรียกว่าสร้างรายได้ให้กับชุมชนแห่งนี้มากมายเลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปนั่นเองของที่นี่นะครับก็คือข้าวตังนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับหนึ่งท่านนะครับผู้รู้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
อ่า ชื่อตุครับผมครับผมพี่ตุ
พี่ตุ๊นะครับ พี่ตุ๊ครับอ๋องอยากให้พี่ตุ๊เนี่ยพูดถึงที่มาที่ไปหน่อยนึงว่าทำไมถึงเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่เป็นข้าวตังได้ครับพี่
ครับ เริ่มแรกเนี่ยทางกลุ่มเนี่ยทำมาหลายอย่างมาก ตั้งแต่แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรทั้งหมดเลยแต่มันเป็นตามฤดูกาลตลาดไม่ต่อเนื่อง
ครับ ครับ อ๋อ
เราก็เลยมาหาจุดแข็งของเราเองว่า
อ๋อมันต้องเว้นเนาะอืม
ใช่อย่างเช่นเราทำมะม่วงแปรรูปมะม่วงอยู่
ครับ
ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียว
ใช่
อ่าทำมะยมทำอะไรต่างๆมันมีปีละครั้ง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  แล้วก็มานั่งนึกถึงจุดแข็งของเราเลยของประเทศไทยเรา
ครับ
ซึ่งไม่เคยขาดเลยก็คือข้าว
ใช
แล้วหลังบ้านเราก็มีข้าว
่ ครับ
เราก็เลยเลือกเอาข้าวเนี่ยมาทำเป็นขนม
ครับผม
เริ่มแรกก็ทำเป็นข้าวอื่นก่อน
ครับ
แล้วสุดท้ายก็มาทำเป็นข้าวตังเพราะมันเก็บได้นาน เพราะข้าวตูก็ไม่เกินเจ็ดวัน
ครับ อ่า
นั่นแหละครับ แล้วก็เริ่มจากข้าวข้าวกล้องหอมมะลิ แล้วพอสุดท้ายก็มาเป็นสุดท้ายเลยก็เป็นข้าวไรเบอรี่
ครับ ข้าวไรเบอรี่
ไรเบอรี่ครับสุดท้าย
คืออะไรอ่ะพี่ข้าวไรเบอรี่อ่ะ
ข้าวไรเบอรี่เนี่ยเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ของมหาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งตอนนี้กำลังนิยมมากเลย
ครับ ฮะ
ทุกคนเนี่ยทานเป็นธัญโอสถ
ครับ
อ่าแล้วที่มหาลัยเกษตรเนี่ยเขาก็ชื่อโรงสีธัญโอสถเลย
อ่า
นะครับ ก็คือว่ามันเป็นข้าวต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
บอกเลยว่าทานแล้วแรกๆก็คือว่าสวย
อ่า
หล่อ ครับผม
บำรุงดูแลสุขภาพ
ครับผม
ว่าไปนะครับ
ครับผม
ซึ่งที่นี่เนี่ยมีข้าวตังก็คืออย่างนี้อย่างอย่างนี้กับอย่างนี้ต่างกันยังไงครับพี่
อ่าอย่างนี้ก็คือแผ่นที่ผ่านการหุงแล้วอัดตากแดดสองแดดด้วยตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ ครับ
อ่าแบบนู้นคือทอดเสร็จแล้ว
อืม เป็นของที่เป็นผลิตผลของที่นี่เหมือนกัน
คนนี้เหมือนกัน
อันนี้เรียกข้าวตังไหมพี่
อันนี้ อ่าเป็นข้าวตังเขาเรียกแผ่นดิบแผ่นที่ยังไม่ทอดก็คือหลังจากที่เราหุงข้าวเสร็จแล้วเรามานำเป็นแผ่น อ่า
อ๋อแล้วพอโอเคพอหุงข้าวเสร็จเอาข้าวไปอัดปั๊บ
อ่า ไปอัดเป็นแผ่นแบบตากแดด
ตากแดดสองแดด
ครับผมมันก็จะได้แผ่นแบบนี้
มันก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้
ครับผม
แล้วพอแผ่นแบบนี้เสร็จปั๊บ
นำไปทอด
นำไปทอดก็จะได้เป็นแผ่น
อ่าเป็นข้าวเกรียบ
ฟูขึ้นมาแบบนี้
ครับผม
อ๋อโอเค
แล้วก็โรยหมูโรยงา
ครับ
ก็คือทาน้ำจิ้มทาน้ำเชื่อมก่อน
โอเคพอได้แผ่นแบบนี้มาเนี่ย
ครับผม
จะกินเปล่าๆได้ไหมพี่
ได้ก็คือเหมือนข้าวเกรียบธรรมดา
อืม
ก็คือข้าวเกรียบธรรมดา
ก็เป็นเป็นข้าวเกรียบปกติ
ก็คือข้าวทอด
ครับ
ข้าวทอดปกติทั่วไป
ฮะ
ยังไม่ได้ปรุงรสอะไร
ครับ
ถ้าเราจะปรุงรสเราก็มีน้ำสมุนไพรใส่เข้าไป
อืม
อ่าคือกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็ น้ำตาล ซึ่งเป็นน้ำตาลมะพร้าวมันจะหวานชุ่มคอหวานนุ่ม
อันนี้เนี่ยคือให้ลองทำให้เห็นกระบวนการครับแต่จริงๆเนี่ย
ครับผม
จะทำไว้แล้ว
ครับผม
แล้วก็แพ็คใส่ห่อ
ครับผม
แล้วก็ขาย
ครับ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของคลองมหาสวัสดิ์แห่งนี้
ขอหมาสวัสดิ์ครับผม
อ่ะผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้คือ
อ่าน้ำปรุงรส
น้ำปรุงรสก็ทาไปเลยอย่างนี้
ครับผม
ทาเยอะไหมครับพี่
อ่าทาพอเปียกแล้วก็โรยหมู
โอเคพอเปียก
อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดจะกินข้าวตังหมูหยอง ก็โรยหมูหยองไปครับ นี่ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
แล้วที่สำคัญอีกวิธีการหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับกินครับ อร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมอันนี้มันทำด้วยอะไรบ้างนะฮะ
อันนี้ก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชี
อือฮึ
อ่าแล้วก็ใส่ไปด้วยน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
มันจะหวานนุ่มชุ่ม
หวานนุ่มมันๆหน่อย
คือ มันมันหน่อยมันจะหวานแล้วคือหวานชุ่มคอ
อืม หวานลึกๆอ่า
หวานลึกๆ
แต่ถ้าเกิดอยากจะเป็นข้าวตังหน้างาก็ได้เหมือนกัน
ก็โรยงา
วิธีเหมือนกันครับ
ครับผม แล้วก็ถ้าเราไม่ทาหน้าแบบนี้เราก็ไปคลุกพิซซ่าบาร์บีคิวก็กลายเป็นข้าวเกรียบเป็นปาปริก้า
นี่ อ๋อจิ้มซอสก็อร่อยดี
นั่นแหละครับ ใช่ครับ
happy เอาละครับก็เรียกว่าได้เห็นกระบวนการการทำข้าวตังไปแล้วนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของที่นี่นะครับใครแวะมาที่นี่เนี่ยนอกจากจะไปดูวิถีชุมชนเขาแล้วนะครับอย่าลืมแวะมาลองเห็นกระบวนการการทำข้าวตังกับตาเลยนะครับเป็นไงวันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
เป็นนักศึกษากศนอ้อมใหญ่นะคะสาเหตุที่พานักศึกษามาที่เนี่ยก็เพราะแต่ก่อนอ่ะ เป็นครูสอนอยู่ที่พุทธมณฑลก็รู้จักกับวิทยากรแล้วก็เคยเห็นการทำงานของที่นี่นะคะ ในด้านของการให้ความรู้ในด้านของเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะคิดว่านักศึกษาตรงนี้ก็จะได้ความรู้จากตรงนี้ไปอย่างเต็มที่ ตรงนี้จริงๆเนี่ยเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหมดเลยถ้าใครที่สนใจก็มาชมได้เลยอะค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วสนใจ เที่ยวแบบธรรมชาติแล้วก็มีพี่เขาแนะนำว่ามีคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพไม่ห่างไกลกันมากนักอะค่ะก็เลยสนใจอยากมาเก็บดอกบัวจริงๆแล้ว <laughs> ก็เลยชวนแฟนมาด้วยก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะก็ขับรถมาง่ายแล้วก็เส้นทางก็ไม่ได้ มาลำบากมากนักนะคะมีหลายอย่างมีทั้งสวนบัวนะคะแล้วก็มีอุตสาหกรรมพวกพื้นบ้านนะคะอย่างเช่นการทำข้าวตังที่นี่เขาอร่อยมากแล้วก็ขึ้นชื่อนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายจุดที่ยังยังไม่ได้ไปนะคะก็กำลังจะไปอยู่นี่เหมือนกันนะคะ
หลังจากที่อ๋องได้มาสัมผัสชีวิตชาวชุมชนคลองมหาสวัสดิ์แบบทั้งวันทำให้อ๋องได้เห็นว่าชุมชนเล็กๆแห่งนี้เขายังคงรักษาความเรียบง่ายของการดำรงชีวิตแบบชุมชนริมน้ำไว้ได้อย่างสมบูรณ์ครับโดยชาวบ้านที่นี่ต่างร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวิถีชีวิตแบบพอเพียงด้วยการทำไร่ทำสวนซึ่งพวกเขาก็ต่างใส่ใจกับอาชีพของพวกเขาทุกขั้นตอนด้วยสองมือเล็กๆของพวกเขานั่นเองครับรวมถึงยังคิดค้นแปรรูปผลิตผลต่างๆให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อจนกลายเป็นสินค้าโอท็อปประจำชุมชนซึ่งถึงแม้พวกเขาจะทำกันเพียงแค่กลุ่มเล็กๆแต่ผลิตภัณฑ์ของพวกเขากลับยิ่งใหญ่กลายเป็นสินค้าเศรษฐกิจส่งออกสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้อย่างงดงามจริงๆครับ
และนี่นะครับคือทั้งหมดของ Asean Is Am Are วันนี้นั่นเองนะครับที่เราพามาเจาะลึกนะครับที่ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์ที่ประเทศไทยของเรายังมีสิ่งสวยงามมากมายอยู่นะฮะเรามาเห็นเลยครับว่าถึงแม้ว่าประเทศของเราเนี่ยนะครับแล้วก็เวลาจะพัฒนาไปมากแค่ไหนนะครับแต่ก็ยังมีสถานที่ที่ยังคงมีกลิ่นอายของชุมชนในสมัยก่อนนะครับให้เราได้มาสัมผัสกัน ถ้าเกิดใครท่านไหนเนี่ยนะครับอยากจะมาเที่ยวชมก็มาได้นะครับที่ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์แห่งนี้นั่นเองนะครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับสัปดาห์หน้าติดตามฮะว่าอ๋องจะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวไปรู้จริงไปใช้ชีวิตที่ชุมชนแห่งไหนหรือประเทศไหนกันอีกนะครับวันนี้อ๋องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Asean Is Am Are สวัสดีครับ
คนในริมคลองมหาสวัสดิ์นี่เราก็จะช่วยกันนะครับดูแลรักษานะครับน้ำในลำคลองนี้ให้สะอาดอยู่เสมอ นะครับแต่ว่า คนที่ผ่านไปผ่านมา เราอาจจะเห็นเป็นสวะหรือว่าผักตบชวานะครับในคลองนี้มันจะมีค่อนข้างเยอะแต่ว่าผักตบชวานี่ก็ ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรมากมายนะครับ ลำบากอยู่ก็ในการเดินทางในบางครั้งเท่านั้นเองนะครับถ้าหากว่ามันเยอะขึ้นมาเราก็จะช่วยกันกำจัดนะครับเพื่อให้ น้ำมันได้ไหลสะดวกแล้วก็ให้คมนาคมมัน ใช้การได้สะดวกหน่อยนะครับแต่ว่าคนทั้งสองฝั่งริมคลองนี้ก็จะช่วยกันรักษาความสะอาดใน น้ำในคลองมหาสวัสดิ์นี่กัน ทั่วๆกันนะครับครับผมถ้าหากว่าใครจะมาเที่ยวในคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยนะครับเราเราจะมีศูนย์ท่องเที่ยวอยู่ที่วัดสุวรรณนะครับแล้วก็ จะมี การล่องเรือนะครับล่องเรือ เลียบคลองมหาสวัสดิ์นี้แต่ก็เรามีมานานแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวหรือยังไม่เคยรู้จักถ้าหากว่าเห็นตรงนี้แล้วนะครับก็เชิญมาได้ครับนะครับเราอยู่ที่อำเภอพุทธมณฑลนะครับหมู่ที่หนึ่งของตำบลศาลายา สถานที่ลงเรือเราที่หรือว่าศูนย์ล่องเรือเราก็อยู่ที่วัดสุวรรณารามเนี่ยนะครับนะครับเชิญมากันได้เลยครับสนุกครับ
สำหรับใครที่อยากเดินทางไปสัมผัสชีวิตแบบพอเพียง ของชุมชนชาวคลองมหาสวัสดิ์ด้วยตัวเองแบบอ๋อง ก็สามารถไปได้แบบง่ายๆเลยครับ เพียงแค่วิ่งมาทางถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีจากนั้นได้เข้าถนนพุทธมณฑลสายสี่มุ่งหน้าไปทางมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา หลังจากนั้นสังเกตป้ายวัดสุวรรณาราม และตามป้ายบอกทางไปเรื่อยๆ ก็จะถึงวัดสุวรรณาราม ซึ่งเป็นจุดลงเรือล่องชมคลองมหาสวัสดิ์และที่นี่เองครับ ที่ลุงอู๋รวมถึงชาวบ้านของชุมชนคลองมหาสวัสดิ์จะมารอต้อนรับทุกคนด้วยรอยยิ้ม แบบที่คุณจะประทับใจไม่มีวันลืมเลยละครับ
ที่นี่จะมีจ้างรับจ้างอ่าคนนะคะ เดือนละสองแสน
ครับ
อ่าสนใจก็ติดต่อได้ ให้เดือนละสองแสน
อืม พี่มาทำอะไรครับ
ฮะเป็นหุ่นไล่กา หุ่นไล่กา
มายืนเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ยืนเฉยๆ
เดือนละสองแสนเหรอ
ใช่เอา
ผมทำจริงนะถ้างั้นน่ะ
สองก็ไม่ได้ออกมาข้างล่างเลยนะไม่ได้นั่งเลยได้อะไรเลยไม่ได้ทานข้าว
แล้วกลับบ้านกี่โมงอ่ะ
ไม่ได้ทานข้าวก็ทั้งวันทั้งคืนไงสองแสน
โอ้ย
ตายค่ะตายค่ะ
เดี๋ยวขอไปขอพี่ชอตก่อนนะถ้างั้นน่ะ
<laughs>